อยากขายบน TikTok แต่ยังไม่มีสินค้ายังไม่รู้จะขายอะไรทำยังไงดีครับโค้ชบีโค้ชบีตอบด้วยหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนนะครับมันจะมีอยู่บทบทหนึ่งครับคือบทที่แปดครับเป็นบทที่โค้ชบีตอบคำถามนี้ตรงๆเลยครับโค้ชบีจะมาเล่าย่อๆให้ฟังในคลิปนี้ครับเนื้อหาในบทนี้นะครับผมจะสอนคุณตั้งแต่เทคนิคนะครับการสร้างช่องให้โตไวให้ขายดีนะครับว่าทำไมหลายคนนะครับผมทำช่อง TikTok แล้วมันไม่โตนะครับเพราะไม่ได้โฟกัสสินค้าที่มันถูกต้องไม่ได้โฟกัสสินค้าที่มันเฉพาะกลุ่มนะครับการที่จะเริ่มต้นสร้างช่องใหม่ๆนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญก็คือคุณต้องโฟกัสลูกค้าเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ก่อนที่จะทำช่องแบบสเปะสปะนะครับถ้าช่องคุณไม่ชัดเจนคนดูคลิปคุณก็ไม่ชัดเจนคนติดตามคุณก็จะไม่ชัดเจนตามไปด้วยนะครับดังนั้นวิธีแก้นะครับคือหนึ่งคุณต้องปักธงช่องให้ได้ว่าคุณจะทำอะไรมีวัตถุประสงค์ของช่องคุณคืออะไรนะครับการทำคลิปหรือทำช่องสเปะสปะนะครับจะส่งผลเสียกับช่องเราอย่างน้อยสองประการนะครับข้อแรกเลยก็คือคนดูจะไม่รู้ว่าเขาจะติดตามคุณในฐานะอะไรนะครับก็เลยทำให้ไม่มีคนติดตามครับและอันที่สองครับ เอ ไอ TikTok ก็จะสับสนตามด้วยเช่นกันครับว่าจะต้องนำส่งคนแบบไหนให้กับช่องของคุณให้กับคลิปของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องปักธงช่องให้ถูกก่อนนะครับว่าช่องคุณจะไปในทิศทางไหนอย่างไรเทคนิคประการที่สองนะครับคุณต้องแบ่งกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มผู้ติดตามของคุณให้ได้ว่ามีใครบ้างครับที่อยากจะให้คุณมาติดตามหรือมาดูคลิปของคุณเมื่อคุณแบ่งกลุ่มได้อย่างชัดเจนแล้วคุณก็เอาปัญหาของกลุ่มลูกค้าเอามาตั้งพาดหัวในการทำคลิปของคุณนะครับและจะทำให้กลุ่มลูกค้าคุณหรือผู้ติดตามคุณหยุดนิ้วดูคลิปคุณแต่หลายคนไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลยครับทำคลิปไปเรื่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่มีคนหยุดนิ้วดูคลิปคุณครับและปัญหาต่อมานะยังไม่มีสินค้าไม่รู้จะขายอะไรนะครับให้คุณเลือกจากหมวดหมู่ของช่อง TikTok เป็นหลักครับในปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งหมดยี่สิบกว่าหมวดหมู่นะครับให้คุณเลือกทั้งหมดสองรอบนะครับรอบแรกเลยคือให้คุณเลือกสิ่งที่ไม่ใช่คุณแน่ๆออกไปก่อนนะครับหมวดหมู่ไหนที่พอจะเป็นตัวตนคุณได้หรือ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับหรือเป็นตัวตนคุณแน่ๆให้เก็บเอาไว้ครับและให้เลือกรอบที่สองครับในการเลือกรอบที่สองนะครับให้เลือกในบรรดาที่คุณเหลือทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นเลือกรอบแรกคุณอาจจะเหลือสักหกหมวดหมู่สินค้าเลือกรอบที่สองนะครับให้คุณเลือกเอาแค่หนึ่งหมวดหมู่สินค้าครับที่คุณคิดว่าเป็นตัวตนคุณมากที่สุดคุณเลือกขึ้นมาเลยครับและเมื่อคุณเลือกได้แล้วนะครับให้คุณปักธงช่องไปเลยว่าต่อไปนี้ช่อง TikTok ของคุณสินค้าที่คุณจะขายในช่อง TikTok ของคุณจะเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่นี้เท่านั้นครับนี่แหละครับคือการปักธงช่องและทำให้ เอ ไอ TikTok และผู้ติดตามคุณรู้ว่าช่องคุณนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างชัดเจนและปัญหาที่โค้ชบีพูดไว้เมื่อตอนต้นว่าไม่รู้จะขายอะไรดีถ้าคุณทำตามแบบที่โค้ชบีพูดเอาไว้นี้นะครับ คุณจะรู้ว่าคุณควรจะขายอะไรธงช่องคุณควรจะเป็นอย่างไร และ เอ ไอ TikTok ก็จะสนับสนุนช่องของคุณนะครับ ถ้าคุณเลือกแบบโฟกัสชัดเจนแบบนี้นะครับ และนี่คือเนื้อหาบางส่วนนะครับ ในบทที่ แปด ของหนังสือเล่มนี้นะครับ หาเงินล้านด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนของโค้ชบีเป็นหนังสือที่ขายดีใน TikTok เป็นหนังสือที่ขายดีใน ซี เอ็ด Book ในหมวดบริหาร และเป็นหนังสือที่ขายดีของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา การันตีด้วยยอดขายสูงสุดนะครับ ถ้าคุณอยากขายของบน TikTok เป็นแบบถูกทิศถูกทางแบบมือโปรแบบมืออาชีพโค้ชบีแนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณสามารถกดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์